ใต้ผืนน้ำสีครามแห่งอ่าวคัมเบ ณ ชายฝั่งตะวันตกของอินเดีย ซ่อนเร้นอยู่คือปริศนาแห่งมหานครที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ ดวากา นครแห่งนี้ไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขาน แต่เป็นหลักฐานที่จับต้องได้ถึงอารยธรรมที่รุ่งเรืองและล่มสลายในอดีต ตามคัมภีร์ฮินดู มหานครดวากาคือเมืองที่พระกฤษณะทรงสร้างขึ้นด้วยทองคำและอัญมณี ว่ากันว่าหลังจากที่พระองค์เสด็จจากไป เมืองทั้งเมืองก็จมดิ่งลงสู่มหาสมุทรในชั่วข้ามคืน กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าประรำประรา จนกระทั่งความจริงถูกเปิดเผย ในปี 1980 นักโบราณคดีทางทะเลนำโดยดรเอสอาร์เรา ได้ค้นพบซากโครงสร้างขนาดใหญ่ใต้ทะเลนอกชายฝั่งเมืองดวากาในรัฐคุชราต การสำรวจเผยให้เห็นกำแพงเมือง ป้อมปราการ ท่าเรือ และแม้กระทั่งวัตถุโบราณ เช่นเครื่องปั้นดินเผา ที่เชื่อว่ามีอายุย้อนไปได้ถึง 3,500 ปี หรืออาจจะเก่าแก่กว่านั้นมาก นี่คือหลักฐานทางกายภาพที่ยากจะปฏิเสธ ว่าครั้งหนึ่งเคยมีมหานครอันยิ่งใหญ่ตั้งอยู่ณที่แห่งนี้ คำถามสำคัญจึงผุดขึ้น ใครคือผู้สร้างมหานครแห่งนี้ และมันหายไปไหน แม้ตำนานจะกล่าวถึงพระคริสนะ แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่า การจมลงของเมืองอาจเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติครั้งใหญ่ เช่น แผ่นดินไหว สึนามิ หรือการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นไปได้ว่าอารยธรรมโบราณเหล่านี้มีเทคโนโลยีการก่อสร้างที่เหนือความคาดหมาย และต้องเผชิญกับภัยพิบัติที่ไม่อาจต้านทานได้ ประวัติศาสตร์ใต้ผืนน้ำของดวากาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองที่สาบสูญ แต่มันคือคำเตือนอันทรงพลังถึงความเปราะบางของอารยธรรม และความรู้ที่ยังคงซ่อนเร้นอยู่ใต้แผ่นดินและทะเล คำถามคือ เราพร้อมที่จะเรียนรู้บทเรียนจากอดีตที่ถูกกลืนหายไปแล้วหรือยัง